พร้อมยัง เดี๋ยวสอนแล้ว มานี่มาเดินด้านหน้า อ่ะมาถึงด้านหน้าเลยอ่ะ ต่อเลย นับ1 ถึง 5พร้อม พร้อมยัง โอ้ยเฮีย
1 2 3 4 5
เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใช้รถดำนา8แถวดีเซลของอิซากินะเครื่องวางกลาง3สูบดีเซลตัวนี้ถูกมากๆนะครับก็ตัวเริ่มต้นตั้งแต่ตอนยันขั้นแรกเลยก็คือด้านหน้านะครับเป็นหน้าจรวดอย่างนี้นะครับผมตามสไตล์ร้านนักบินอวกาศนะครับไม่ใช่เปิดมาอย่างนี้นะครับเราก็เปิดมาเราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับผมชั่วโมงการใช้500ชั่วโมงนะครับตัวนี้507ชั่วโมงนะครับการใช้ น้ำมันดีเซลเติมตรงนี้นะครับน้ำมันดีเซลเติมตรงนี้นะครับเราเติมน้ำมันให้นะน้ำมันดีเซล ปิดฝาตัวนี้เป็นตัวเล็งนะครับนะแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบน เปิดด้านซ้ายเปิดด้านขวาให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นก้านนะครับลงออโต้ นะครับลงออโต้เดี๋ยวเราจะทำงานให้ดูนะว่าลงออโต้ยังไงนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมจะเปิดสวิตช์ก่อนมาดูนี่นะสวิตช์อ่ะส่งไม้มาก่อนแป๊บหนึ่งไม้มานะครับขึ้นมาบนรถอย่างนี้นะครับ เคยสอนไปแล้วในไลฟ์หนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะละเอียดขึ้นนะครับเราก็จะแปลภาษาให้ลูกค้านะนี่นะ เดินหน้าถอยหลังนะครับนี่ยกขึ้นยกลงนะครับนี่ ตัวเขียวคือปลูกนะครับตัวเขียวคือด้านนี้คือตัวปลูกนะครับตัวดำตรงนี้คือตัวล็อกนะล็อกความสูงเดี๋ยวยกให้ดูนะกดขึ้น หางจะขึ้นอย่างนี้นะ กดลงหางจะลง นะครับ ปึ๊บ กดขึ้นนิดนึงแล้วก็ล็อกความสูง นะครับแค่นี้ล็อกความสูงหางก็จะล็อกไว้นะครับ หางก็จะล็อกความสูงไว้นะครับเดี๋ยวปรับให้ดู
ดูเนี่ย
ดูที่หางเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวกล้องพาไปดูนะครับ
ที่สองจุดตัวลง
เดี๋ยวดูจากด้านหลังนะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับผมพิมพ์ภาษาไทยให้แล้วนะครับก็คือยกขึ้นยกขึ้นไฮดรอลิกจะทำงานค่อยๆขึ้นนะครับ สั่งนี่ขึ้นสุดนะครับ โอเคพอกดลงก็กดนิ้วโป้งกดลงนะครับ ปึ๊บลงให้สุดเลยนะแต่เนี้ยเราจะลองก็คือเราจะยกขึ้นหน่อยนึงนะครับแล้วสั่งหยุดแล้วก็สั่งหยุดนะครับ ใช้ลูกศรสีดำนะครับผมยกขึ้นแล้วสั่งหยุดเดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวพึ่งไปอย่าพึ่งไป เดี๋ยวจะกดตัวสีเขียวนะครับที่อยู่ตรงนิ้วโป้นะครับ ตัวหัวดำนาจะทำงานนะครับแล้วเปิดให้ดูนะ พอกดปุ๊บทำงานแล้วแต่เราต้องดันเดินหน้าครับ โอ้เดี๋ยว ใส่เกียร์ PTO ก่อน ดันเดินหน้านะครับ แค่นี้หัวดำนาก็ทำงานแล้ว นะครับ เราดันเดินหน้า speed เกียร์แรงตามแรงเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้นะครับผมเวลาหยุดก็กดปุ่มเขียวครับ กดปุ่มเขียวตัวเดียวนะ แล้วก็ยกเลิกคำสั่งก็กดยกขึ้นยกลงอย่างนี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ยกได้ตามสบายนี่ยกได้สบายที่ผมทำให้ดูมาดูด้านหน้า โอเค อ๋อแล้วก็แผงหางสามารถเอียงได้นะครับดูนี่นะตัวนี้ นะครับจะเอียงแผงหางซ้ายขวาได้นะครับจะทำให้ดูโอ้ลืม ไม่หรอกวะ เมื่อกี้เอียงได้อยู่เลยวะ ระวังต่ำสุดเปล่า แป๊บนึง ดูนะเซ็นเซอร์ลงนะวางเอียงเอียงศาสตร์ขวานี่ขวาเห็นไหม เอียงขวา เอียงซ้าย นี่เอียงซ้ายเห็นไหมเอียงป่ะ เห็นไหมเห็นป่ะ เอียงขวา เอียงขวาเห็นไหมขวาไหม เอียงแต่เราจะปรับให้อยู่ตรงกลางให้นะครับ โอเค จากนั้นมาก็ นี่ครับปุ่มกดเนี่ยลงแล้วเห็นไหม ขึ้น กดลงแค่นี้ครับ เห็นไหมมองเห็นไหม หรือมองดูจากข้างหน้าก็ได้เอากล้องมาดูข้างหน้าก็ได้ สวิตช์ตีเส้นนะครับผมเขียนว่าพิมพ์ว่าสวิตช์ตีเส้น สวิตช์ตีเส้นนะครับกดตรงกลาง จะขึ้นสองข้างเห็นไหมอะไรก็เห็นไหม สวิตช์ตีเส้น กดไปทางขวาลงสองด้านนะครับ กดไปทางขวาลงสองด้านกดไปทางซ้ายลงข้างเดียวจะสลับกัน แต่เบื้องต้นเราปิดสวิตช์ก่อนนะครับไม่เป็นระบบไฟฟ้าโอเคจบอันนี้หนึ่งอันนะครับต่อไปไปดูข้างหลัง ไปดูข้างหลังนะครับอันนี้จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับแผงตัวนี้นะครับมีระบบ safety ของเขาก็คือสามารถพับหางอย่างนี้ได้เวลาขึ้นรถ นะครับจะมีตัวควบคุมอยู่เดี๋ยวไปดูตรงนู้นตรงนี้เริ่มแต่ตรงนี้เลย อันนี้ทำให้ดูว่าพับแล้วเป็นอย่างนี้ เราก็จะดึงสลักก่อนดึงสลักตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่เห็นไหมซูมมาเห็นปะเห็นสลักไหม สลักสองตัวนะครับดึงสลักออกมาอยู่ที่มือนะครับแล้วเราก็ไขตัวดำตรงนี้นะครับ ไขหางดำตรงนี้ ไขออกมาให้สุดนะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ ไขสุดนะครับ ตรงนี้จำเป็นนะครับเวลาเดินทางนะเพื่อป้องกันไม่ให้แผงเราอะครับโต้ลมหรือหักระยะทางที่เดินไปนานนะ ขึ้นรถนะหมายถึงขึ้นรถนะไม่ได้หมายถึงเดิน ปุ๊บเราก็สไลด์ขึ้นบนนิดนึงนะมันจะมีสปริงเราก็ดึงขึ้นดึงขึ้นตรงๆนะครับหนึ่งทีอย่างนี้นะครับดึงขึ้น แล้วก็พลิกลงไปเลย ดึงขึ้นแล้วพลิกไปมันจะหลุดจากร่องนะครับแล้วเราก็ไปเล็งที่เต้าที่เราดึงสลักออก อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่สลัก2ตัวลงไป มันจะมีเบ้าตรงเป้ของเขาอยู่นะครับ อย่างนี้นะ มองเห็นไหม โอเคเขาเดี๋ยวมองเห็นไหมมีสลักนี้ใช่ไหม ใส่สลักไว้นะล็อกไว้นะครับ ล็อกเสร็จนะครับยังไม่จบนะครับล็อก2ตัวบนล่างนะครับ จากนั้นเราก็ตัวนี้คือจะมีตรงนี้มีเนียมตรงนี้ตัวนะครับมีเนียมตรงนี้จะมีน็อตล็อกอยู่ข้างหลังตรงนี้เป็นเบอร์12นะเราปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ดึงเข้าหาตัวดึงอย่างนี้แล้วยกขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วสไลด์ลงอย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อกไว้นะครับ สไลด์ลงแล้วล็อกไว้นะครับจากนั้นเราก็ดึงตัวนี้นะครับโยกเข้าหาตัว ให้มีสปริง ให้ไปล็อกอย่างนี้ เราก็เดินทางได้แล้วนะครับทั้งสองข้างเราต้องทำเพื่อจะขึ้นรถนะครับ ทางนู้นก็มีเหมือนกันแต่อันนี้มันจะ แน่นพอดีพอดีไหมฮะมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ต้องปลดตัวล็อกก่อนนะถ้าไม่ปลดตัวล็อกมันจะสไลด์ไม่ได้นะต้องปลดตัวล็อกก่อนแล้วสไลด์นะครับ แล้วยกขึ้นมาแล้วกดลงให้แน่นนะครับแล้วก็ดึงตรงนี้ลงไป โยกล็อกไว้นะตัวนี้น็อตหลวมไปหน่อย อ๋อมันต้องล็อกด้วยนะครับ เนี่ยไม่ตึง นี่ต้องล็อกตรงนี้ด้วยนะครับมันจะล็อกพอดีเลยไหมพอล็อกเสร็จมันจะตึงเลยถ้าไม่ล็อกปุ๊บมันจะหลวมเห็นไหมฮะ นะครับเข้าใจนะครับทุกคนนะครับนี่ในคลิปนี้ก็คือทำให้ดูตัวนี้ก็ล็อกแล้วนะครับนี่ล็อก เวลาเดินทางเราก็เดินทางสบายๆได้เลยนะครับ เราทำตัวนี้ให้ด้วยนะครับตัวนี้พิเศษก็มีที่วางก้านะรับจ้างได้เยอะนะครับวางก้าได้เยอะเลยแล้วก็ล้อมีทั้งหมด6ล้อนะครับมีล้อกันจมให้นะครับมีตัวนี้มีตัวตบนะครับตัวนี้เป็นตบ เปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่หมดนะครับมีลูกปืนให้ใหม่หมดเลยนะครับ6907นะครับลูกปืน เอาตัวนี้เอาไว้ป้องกันหัวดำนานะครับกระแทกกับของแข็ง เป็นตัวตบนะครับตบดินให้นิ่มนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอื่นไม่ได้ใช้แล้วนะครับมีตรงนี้เอง มาดูกล้องทางนี้ ตัวนี้เป็นระยะดำแปลว่าระยะหัวปักดำระยะหัวปักดำกล้องมองเห็น ระยะหัวปักดำนะครับผมตั้งให้อยู่13เซน14เซน14เซนแล้วนะครับตรงนี้นะปรับให้แล้วนะครับ นะโอเคประมาณนี้ ก็ฝากคุณลูกค้านะครับเดี๋ยววันดำจริงนะเดี๋ยววันดำจริงเดี๋ยววันดำจริงผมจะไปอีกจริงหนึ่ง อันนี้เสร็จแล้วอ่ะมีอะไรถามไหมครับ ฮะเท่ถามไหม ไม่ถามเหรอเฮ้ยลูกค้าไม่ถามเลยเหรอ ไปเดินหน้าขึ้นโอเคเสร็จแล้วจบคลิปด้านหน้าจบ TZ 800D TZ 800D นะครับเครื่องอยู่80ดีเซลนะครับ ดีเซล22แรงม้าดีเซลโอเควันนี้ผมช่างเบิร์ตสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ